สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับรายการ iNewch กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราห่างหายไปก็ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับ ซึ่งเทปล่าสุดที่เรารีวิวสินค้านี่ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ พี ซี เอ็กซ์ Smart Key หนึ่งร้อยห้าสิบ ซี ซี นะครับ ซึ่งคลิปนั้นเราก็ดีใจมากๆเลยที่เราสามารถไปได้ถึง สามหมื่น วิว น่าจะเป็นคลิปแรกแล้วก็คลิปเดียวนะครับของรายการที่เดินทางไปได้ถึงหลักหมื่นขนาดนั้น วันนี้เราขอจบเรื่องของรถไว้ก่อนนะครับ ซึ่งเราจะกลับมาเดินตามคอนเซปต์เราเหมือนเดิม นั่นก็คือการรีวิวอุปกรณ์กล้อง เป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่า U shape หรือว่า C shape มันก็แล้วแต่ร้านเขาจะเรียกอะนะ จริงๆมันก็มีลักษณะคล้ายกัน คือเป็นตัว U แบบนี้ว่าเป็นตัว C ก็ได้ ซึ่งแล้วแต่ร้านเขาจะเรียกเลยนะครับ แต่ว่าถ้าพูดไป U shape C shape เขาต้องรู้จักแน่นอนนะครับ ใครที่อยากได้สินค้าตัวนี้นะครับ ก็ติดต่อไปได้ที่ facebook dot com slash d s l r film shop นะครับ ร้านนี้มีของแน่นอนนะครับ ติดต่อสั่งซื้อไปที่ร้านนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็มาสาธิตกันเลยดีกว่านะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลง ขอเกริ่นก่อนละกันว่าไออุปกรณ์ U shape C shape เนี่ยมันมีไว้ทำไม หลายๆคนสงสัยว่า เอ๊ะ เราไม่ต้องซื้อก็ได้ เราถือกล้องตรงๆ มันก็ถ่ายได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้อดีของเจ้าตัวนี้เนี่ย เอาเป็นว่าคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ คือมันสามารถต่ออุปกรณ์เสริมทางด้านเมาส์ด้านบนได้นะครับ เช่นไฟ แอล อี ดี นะครับ จอ แอล ซี ดี ไมค์ไวเลส ไมค์ shotgun อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเอามา adapt ใช้ด้วยกันได้ ไอ้นี้ก็เป็นตัวช่วยอีกอันหนึ่งที่สามารถลดความสั่นไหวได้ น้องๆเนี่ยทัก Facebook มาว่าพี่นิวครับ ถ้าผมซื้อเนี่ยอ่ะจะถ่าย video ได้นิ่งขึ้นหรือเปล่า ขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่ามันอาจจะช่วยได้นิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้ดีกว่าไอตัวอุปกรณ์กันสั่นนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีตัวถ่วงน้ำหนักอะไรเลย แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถ adapt ใช้ในเรื่องของมุมกล้องได้ เดี๋ยวเรามาสาธิตวิธีการใช้งานกันเลยดีกว่า ซึ่งวันนี้เราขอหยิบยกบารมาครูของทีม iNewch นะครับ นั่นก็คือ อี โอ เอส หกร้อยห้าสิบ ดี เป็นกล้องที่ผลิตรายการในตอนแรกๆเลย ซึ่งจะสังเกตว่าเราได้ติดเลนส์ สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ซึ่งมันเป็นเลนส์ที่ค่อนข้างที่จะหนัก เมื่อมาติดกับกล้องเล็กนะครับ มันก็จะมีน้ำหนักที่เอ็นเอียงไปทางด้านหน้ามากกว่า ถามว่าถือนานๆจะเป็นยังไงก็รู้สึกว่ามันเมื่อย เมื่อยล้านะครับ เพราะว่ามือเราเนี่ยมันต้านทางด้านนี้ด้านเดียว แต่พอเราไปติดกับตัว C shape นะครับ อ่ะ เรามาดูด้านใต้ของตัว C shape กันว่ามันจะเป็นน็อตนะครับ เป็นสล็อตอย่างนี้ หมายถึงว่าเราต้อง set balance นะครับ อ่ะ เซตยังไงมาดูกันนะครับ ให้เราทำการบิดตัวน็อตนะครับ เข้ากับตัวกล้องก่อน คราวนี้เรายังไม่ต้องบิดแน่นนะครับ ให้เราลอง อ่าหลวมๆก่อนแล้วเราก็ค่อยๆขยับดูนะครับแล้วก็ลองถือเห็นนะว่าตอนนี้ balance มันตรงแล้วพอ balance ตรงปุ๊บคุณก็ล็อกให้แน่นสุดๆไปเลยแต่ถ้า balance ไม่ตรงมันจะเป็นยังไงอ่ะอย่างเช่นผมเลื่อนไปไว้ด้านหน้าสุดนะครับอ่ะลองถือดูเห็นไหมมันจะตกอย่างนี้เลยซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างอะไรแถมเมื่อยมืออีกต่างหากเราก็ต้อง set balance นิดหน่อยนะครับไม่ยากอะไรนะครับลองไล่น้ำหนักดูมันจะมีแกนซ้ายขวาหน้าหลังซ้ายขวาเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ต้องกังวลอะไรเพราะว่าเราก็ดูระหว่างไอ้ตัวที่จับกับตัวที่เสียบแฟลชนะครับซึ่งมันต้องตรงกันถ้าไม่ตรงกันมันก็จะเอียงซ้ายขวาอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะเรามาดูด้านล่างนะครับผมเลื่อนมาที่น็อตตัวสุดท้ายเพราะว่าน้ำหนักเนี่ยมันเอียงไปทางด้านหน้าพอมันอยู่ตัวสุดท้ายปุ๊บมันจะ balance พอดีเห็นไหมฮะว่ามัน balance พอดีไม่ไปด้านหน้าหรือด้านหลังซ้ายขวาไม่มีนะครับอยู่ตรงกลางถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าพร้อมใช้งานและอย่างที่ผมเกริ่นไว้ว่ามันจะทำให้เราเนี่ย create มุมได้เยอะขึ้นอย่างเช่นสำหรับกล้องตัวไหนนะครับรุ่นไหนก็ตามที่มีระบบจอพับได้นะครับจริงๆ Canon ก็มีหลายตัวนะฮะทำการดึงจอออกมาเวลาเราถ่ายเนี่ยเราก็สามารถมองมอนิเตอร์ได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับสำหรับใครที่อยากถ่ายมุมต่ำบางทีเราต้องก้มตัวลงไปเพื่อที่จะถ่ายโอ้โหหลายทีเราก็ปวดหลังหรือไม่ก็เมื่อยนะครับแต่คราวนี้เราก็แค่ยื่นมือลงไปแล้วเราก็ดูจากจอบางทีเนี่ยเวลาเราจับตัวกล้องด้านเดียวเนี่ยกล้องมันจะสั่นงึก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 เพราะว่า balance ทางด้านซ้ายมันหนักเกินไปแล้วมือเราต้านแต่พอเราจับทางนี้ปุ๊บเอ๊ะมันรู้สึกสบายขึ้นนะหรือเราจะใช้มืออีกมือนึงช่วยจับประคองอย่างนี้ก็ได้มันสบายขึ้นเยอะนะครับคราวนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันสามารถต่ออุปกรณ์เสริมได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าสามารถต่ออะไรได้บ้างอย่างแรกเลยที่เราจะสาธิตนั่นคือไมค์ shotgun นะครับไมค์ shotgun อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับผมอ่ะครับและในตอนนี้นะครับเราก็ได้เตรียมไมค์ shotgun ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับหลายๆท่านอาจจะเคยดูรีวิวตัวนี้ปกติเนี่ยคนเราก็จะติดอุปกรณ์เสริมพวกนี้ไว้บนตัวเสียบแฟลชนะครับอ่ะคราวนี้พอมันมาอยู่ในอุปกรณ์เสริมที่ชื่อว่า U-Shape เราจะติดตรงไหนเขาก็เลยทำไอตัวสล็อตเนี่ยข้างบนไว้ซึ่งมันสามารถเสียบตัว shotgun เข้าไปได้เพราะว่ามันเป็นสล็อตเดียวกับแฟลชอ่าคราวนี้นะครับหน้าตามจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็สามารถใช้อุปกรณ์ที่ชื่อว่า U-Shape แล้วยังติดไมค์ที่ชื่อว่า shotgun ได้อีกด้วยนะครับซึ่งมันก็สามารถลากสายไฟได้เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ทำให้ติดขัดอะไรโดยทั้งสิ้นนะครับอ่ะคราวนี้เราลองติด shotgun เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดไอ้พวกไมค์ wireless หรือไม่ก็อุปกรณ์ แอล อี ดี ไฟส่องสว่างกันอ่าคราวนี้นะครับเราก็ได้เตรียมไฟ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ไมค์ wireless Boya เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าติดตั้งยังไงเวลาเราใช้งานกล้องนะครับแล้วเราอยากจะเพิ่มอุปกรณ์ไฟส่องสว่างเข้าไปให้เราทำการหมุนสล็อตเข้าไปแค่นี้เองไม่ยากอะไรนะครับคราวนี้โอ้โหกล้องท่านก็จะมีหน้าตาที่ดูน่าจะโปรขึ้นนะฮะอ่ะก็ลองดูอันนี้ก็เป็นวิธีการติดไฟ แอล อี ดี อ่ะเรามาดูวิธีการติดไมค์ wireless กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งไมค์ wireless เนี่ยสล็อตมันก็คล้ายๆกันหมดนะครับก็คือเป็นสล็อตเดียวกับแฟลชนั่นแหละเราก็ทำการเสียบเข้าไปอ่าเสียบเข้าไปแล้วเราก็ทำการล็อกเหมือนเมื่อกี้เลยครับคราวนี้เราก็จะมีอุปกรณ์รับสัญญาณ wireless นะครับจากไมค์ เข้าสู่กล้องต่อสายไฟได้เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ติดขัดอะไรผมมองว่าเอ๊ะเรามีตัวช่วยในการจับแล้วก็สามารถมีมุมมองใหม่ๆโดยที่เราไม่ต้องเหนื่อยก้มตัวลงไปนะครับแล้วก็ยังสามารถติดอุปกรณ์เสริมได้เหมือนเดิมช่วยให้เราเนี่ยถือถนัดมือขึ้นนะครับมันก็จะ smooth ยิ่งขึ้นก็สำหรับใครนะครับที่สนใจสินค้าตัวนี้ก็ขอย้ำอีกทีว่าเข้าไปเลือกซื้อเลือกหาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดี เอส แอล อาร์ ฟิล์มช็อป นะครับก็ร้านนี้มีสินค้ามีอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับที่ เป็นอุปกรณ์สำหรับผลิต video ไม่ว่าจะเป็นไมโบย่าหรือเป็น video rig หรือว่าเป็นเครน dolly อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีสินค้าอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็เข้าไปสอบถามทางร้านค้าได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะดูสินค้าตัวต่อไปว่าเราจะรีวิวอะไรก็เข้ามากดไลค์กันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช inewch นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้นะครับก็ฝากนะครับ Subscribe ช่อง ยูทูบ ดอท คอม สแลช inewch ด้วยนะครับตอนนี้ก็ใกล้ที่จะครบ ห้าพัน Subscribe แล้วนะครับก็ยังไงก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดก็รบกวนกดและก็แชร์คลิปนี้นะครับให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูด้วยนะครับใครที่สนใจเนี่ยเขาก็จะได้มีข้อมูลนะครับแล้วก็ตัดสินใจไปซื้อมาใช้อะไรอย่างนี้นะครับก็ยังไงฝากไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็พบกับ iNewch ได้ใหม่ในคลิปหน้าและคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ขอให้ฝากติดตามกันด้วยนะครับและสำหรับวันนี้รายการ iNewch ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ